สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 21 กันยายน 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้อามินยังมาไลฟ์สดใน YouTube นะครับ ช่องชวนชมบนไซละเอียดนะครับ YouTube ช่องชวนชมบนไซละเอียดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆทางไลฟ์สดใน YouTube นะครับแจ้งวันหยุดนะมีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอามือนี้นะครับ ฝนตกนะครับพายุเข้า2 มือแล้วนะครับ มือนี้มือที่2นะครับ ฝนตกเงานะครับงัวกับบ่ค่อยเข้าสนามบันไดนะครับไปมินสิพายางเล่นไปนะครับมองได้พ่อกับสิถามครับมองได้นะครับพ่อกับยางเล่นไปหลดนะครับ
มากินน้ำแล้วเหมือนยังไก่
60,000เลยแม่ลูกแม่ งัว ไปครับ ครับยางอยากลำบากจังหน่อยนะครับ มื้อนี้นะครับ <laughs> หน้าฝน หน้าฝนนี่เขามาต้องใส่นะครับอย่าลืมนะพี่น้องครับเกือบบูดเกือบบูด ครับ เกือบบูดก่อนเลยนะครับ โคม60,000มาสั่ง แม่ลูก สาวหน่อยงามๆ ครับ มื้อนี้งัวบ่หลายดอกพี่น้องครับงัวบ่หลายนะครับ เพิ่นขายแล้วเพิ่นขายแล้ว โอ้ขายแล้วเป็นใดนะ <laughs> สาวหน่อย เพิ่นขายแล้วเพิ่นขายแล้วโอ้ ไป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 มันไปอย่างยาง ขี้ตมก็หลายหลายมันดีดขี้ตมใส่นี่มัน ระวังจังหน่อยนะมันดีดขี้ตมใส่นะครับ ได้แล้วได้แล้วโอ้ เป็นไห้ราคากัน <laughs> เป็นไห้ราคากันหลอดหมื่นหนึ่งตัวหน่อยขาวๆนะบวชครับ โอ้ท่านนี่มันจ่ายเงินอยู่นะครับ 20,000เป็นจ่ายเงินกันโอ้อย่างหมื่นนะครับหมื่นนะครับ ขี้ตมหลายขี้ตมเละแน่นอนครับเดี๋ยวแอดมินขอ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะพี่น้องครับ แอดมินขออนุญาตเร่งสักครู่นะครับ ขออนุญาตเร่งสักครู่นะครับ โอ้นะครับมื้อนี้เป็นได้ยากเนาะ ว่าเป็นตะคือดอกว่ามีแต่มองคือดอกเนาะ บักคูน้อยนี่ก็ ขี้ตมมัน บ่เห็นนะครับคอขาบ่ดีนะครับคอขานี่บ่เหลียวบ่เห็นเลยพี่น้องครับขี้ตมมันหลายนะครับ โอกาสพลาดสูงนะครับ ไปถามมันนะมันก็รอเด้ ย่างเรียนไป เอาท่ายืนง่ามอยู่ดอกนะครับขอขาก็อ่อนเล็กหน่อยแต่ว่ากับพอใส่ได้อยู่นะ ผู้น้อยจักบาทนะครับผู้น้อยรอๆ
ห้อง15
15,000ซั่นพี่น้อง รอบ่ครับ ขาบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าก็พอเบิ่งได้อยู่นะ15,000ซั่นนะแดงดีนะครับกล้ามเนื้อสวย นะครับล้อรอ 15,000ซั่น แดงดีรอนะครับกล้ามเนื้อสวยๆนะกล้ามเนื้อหลังนะครับกล้ามเนื้อส่วนท้ายนะครับ นะครับท่ายืนนะครับพอใส่ได้อยู่นะครับ นะครับขอบหูดำนะครับ ได้โบดอยู่ เดี๋ยวเบิ่งไข่กันนะครับ เบิ่งไข่ เอาไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยอยู่นะครับไข่รออยู่หมอนี่นะครับไข่รออยู่ 15,000มันหมูไข่รอมัน <laughs> สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083 ครับ
083
416
416
6816
6816พี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามน้องของป่ามันกันอยู่ครับ มานำกันอยู่ครับ
ครับผม
ตัวนั้นค่าจักบาทครับตัวนั้น
ตัวนั้นห้อง8,500
8,500เป็นเอาหลอดมือเนี่ยงัวเนื้อนะครับ ตัวใดรถได้พี่น้องนะผู้น้อย 8,500สั่นนะครับ งัวเนื้อหนังใส่120นะครับนุ่มน้อยใส่120นะครับ 8,500นะครับ อันนี้พอพันเนี่ย15,000พี่น้อง นะครับผมเป็นต่อได้อยู่ดอกนะครับต่อได้หลายอยู่นะครับไปเบิ่ง ครับยางหลอกเบิ่ง นะครับยางยากนะขี้ตมนะขึ้นนะครับขี้ตมเครื่อง นะครับขอเท่านะครับ ครับ พายุเข่าสองมือพี่น้องยางยากยางนี่ครับไปเดี๋ยวยางเหรียญไปนะครับ น้องนะครับ สองตัวเพิ่นต่อกันอยู่13,000นะครับ 13,000สองตัวนะครับพี่น้องนะครับ หกตัวละ6,000กว่านะครับใส่120นะครับ นะครับ งัวใส่120พี่น้องนะครับ เดี๋ยว รอบที่แล้วมี FC ถามหางัวผู้ใหญ่ๆใส่ ปีขวบนะครับ ใส่ปีกว่า2 ปี มันต่อราคากันอยู่บ่ ต่อราคากันอยู่ งัวผู้ งัวผู้งัวใน งัวเนื้อ งัวเนื้องัวผู้งัวใหญ่ ใส่ รุ่นนี้ รุ่นนี้จักบาทนะครับรุ่น 43,000นะครับเอาใส่นี่นะครับ งัวเนื้องัวใหญ่นะครับ ครับงัวเนื้อนะครับ43,000นะครับ สูงร้อยแต่ร้อยหายไป145บวก150นะครับงัวผู้นะครับ พาเบิ้งเนี่ย FC request เข้ามาครับว่าอยากเบิ้งนะครับงัวเนื้อนะครับงัวเนื้อรุ่นใหญ่นะครับงัวเนื้อรุ่นใหญ่นะครับ 43,000ใส่นี่นะครับ ราคาเปิดราคาเปิดเป็น ราคาเปิดนะครับ ราคาห้อง ครับ 43,000ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098 ครับ
098
420
420
8242 ครับ
8242เป็นเอางวดเหนืองวดเนี่ย ตัวนั้นค่าจะบาทนะครับ
27,000
27พี่น้องนะบางนี้ตัวบางนี้บางนิดหน่อยนะครับ บางนี้บางจังหน่อย27เท่านั้น
เลย3,000ขาย
สูง145พี่น้องนะครับ อ่ะงวดเนื้อใส่ใหญ่นะครับ งวดเนื้อใส่ใหญ่สูง145บวกนะครับ150 145บวก150นะครับ อ่ะบักนี้27วันนั้น43นะครับวันนี้27นะครับ งัวเนื้องัวเนื้อพี่น้องครับมื้อนี้เบิ่งงัวเนื้อนะครับเดี๋ยวมีสิพายางหลอไปเบิ่งงัวเลี้ยงนะครับ มีเป็นจังไดเนาะ2-3มื้อแล้ว FC ก็ถามหาชาโลเล่อยู่นะครับ ชาโลเล่ก็ มีชาโลเล่ผู้อยู่เด้นะครับ ครับโอ้นั่นๆๆชาโลเล่ใส่เนื้อนะครับ มันบ่มีงามๆ ครับ โซนนี้คุณแม่เพิ่นบ่ไปส่งหรอกนะครับรถบ่ดีนะครับ รถเพิ่นบ่ไปไกลนะครับ เดี๋ยวมินลองย่างถามหาเห็นชาโลเล่อยู่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เห็นชาโลเล่อยู่นะครับ แต่ว่ามันบ่งามปานใดนะครับโครงสร้างบ่ดี งัวบ่ค่อยงามงัวไทยบ่
แม่ลูกหัวหน้าแม่ลูก
งัวไทย แม่ลูกจักบาทครับแม่ลูก
7,017
17,000นะ17,000แม่ลูก
แม่ทับแล้วเดือนหนึ่งแล้ว ลูกที่ไหวตัวนี้
ครับ ลูกตัวแม่พร้อมหมดนี่
ตกขาตกขาขึ้นแล้วประกัน
ครับ ลูกตัวแม่พร้อมตัวนี้นะ
ลูกตัวแม่ลูกที่ไหวด้วยกัน
ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ17,000สั่นนะครับเอามือนี้มือฝนตกนัว ครับงัวนาคเครื่องเหลืองนะครับงัวนาค งัวนาคเครื่องเหลืองคนนั้นครับเป็นไทยกลางนะครับ เอาส่วนดีนะแม่ก็ผสมแล้วนะครับ
แม่ทับเดียวเดือนหนึ่งแล้วครับ
แม่ทับแล้วเดือนหนึ่งเดี๋ยวเอาไปรุ่นเอานะครับ
เดี๋ยวคุ้มเดียวนี่นะ
ถ้า อีก10 มื้อบ่ขึ้นก็ผ่านนะครับผ่านรอบสองนะครับเหลืออีกนะ
ว่ามันกลายเทินเดี๋ยวดิ
ครับ
ตามได้มันขึ้นเลยดิ
นะครับขึ้นแล้วถ้ามันบ่ขึ้นสองรอบก็คือผ่านแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
66
66
80
80
356 ใหญ่บุญยันบัตรรัฐ
356 นะครับ ครับพ่อใหญ่บุญป๋าบุญยันปทุมรัฐนะครับพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องครับ 17,000เนี่ย
ลูกที่ไหวตัวลูกมัน
เนาะ ลูกซีไว้นะครับ โอ้ พี่น้องนะครับ งัว ชาโลเล่ใหญ่ๆกับ มีเด้อพี่น้องงัวเหนือนี่มีสาวชาโลเล่อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของดิ แต่ว่าโครงสร้างก็บ่เต็มปานใดนะครับ ชาโลเล่มีแต่ว่าโครงสร้างบ่เต็มนะครับ บ่เต็มนะครับ บ่เต็มบ่เต็มพี่น้องนะครับโครงสร้างบ่ค่อย บ่เต็มปานใดนะครับ เป็นงัวชาโลเล่สูงๆแต่ว่า บ่ได้โค้งๆนะครับ ครับโค้งๆพี่น้องชาโลเล่นะครับ เมื่อนี้บรรยากาศฝนตกเละๆเอื่อยๆเฉยๆนะครับ ครับ เละๆเอื่อยๆเฉยๆนะครับ งัวไทยไหม งัวไทยแม่ลูกจักบาท 15,200สั่นนะครับ ครับแม่นะครับ 15,200แม่ลูกลูกผู้เนาะ15,000นะครับสองตัว15,000แม่มีอายุนะครับ แม่มีอายุนะครับ ลูกกับจอยนะครับจอยทั้งแม่ทั้งลูกนะลูกผู้ เอาไปขุนโดนอยู่ดอกครับโซสิได้ปล่อยนะครับแต่ว่ามือ